โอเค สวัสดีครับ paluck tidgame นะครับ จะมาลุยโหมดจัดอันดับครับผม ซึ่งวันนี้เราจะเล่นลิงนะฮะ ไป ลุยเดี่ยวนะครับ ไม่ต้องรอใครทั้งนั้นนะฮะ เล่นคนเดียวดีตรงไหนครับ ดีตรงที่ว่า ถ้าเกิดเราไปเจอที่เขาไม่ใช่ทีมมันก็มีโอกาสที่เราจะสู้ง่ายกว่า แต่เล่นเป็นทีมว่าทีมเราอ่อนทีมฝ่ายตรงข้ามเนี่ยครับ เราจะตายซะเองนะฮะ มาครับ skin ลิงมาแล้วครับ ดูครับว่าสวยขนาดไหน เราจะเล่นได้ดีขนาดไหนนะครับ หลักๆครับ อย่าสด อย่างที่สองครับ หาเหยื่อให้เจอนะฮะ พยายามฝึกมาหลายตาเพื่อให้ตัวเองมีสติพอจะเล่นนะครับ แต่ก็ยังไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่นะฮะ หวังว่าตอนนี้ที่เล่นแรงจะไม่แย่นะฮะ จัดไป มาครับ มา เอาจริงวันนี้เล่นแพ้ไปเยอะนะฮะ เล่นไป6ตาแพ้ไป4ตา ตอนนี้ผมว่าจะเป็นตาที่ดีนะครับ สำคัญที่สุดครับเล่นลิงอย่าตาย โหเจอแพนด้าลิง โอเมก้า อ่ะ มา แนวหน้าเขาเหนือกว่าเราครับ มีทั้งโอเมก้าที่จะบุกเข้ามานะครับ คิดง่ายๆดีคือยังไม่เจอทาร่า ทาร่าออกจากโกงครับ แต่คนไม่ค่อยเล่นกัน ยังโกงอยู่นะฮะ มีทาร่าในทีมนี่ชนะไปแล้วครึ่งทาง บอกได้เลย โกงที่สุดแล้ว เดี๋ยวโชว์ skin ลิงกันหน่อยครับวันนี้ เกมมันจะเริ่มนะครับ อีกนิดนึง ยังไม่มาฮะ โอเคเริ่มแล้วครับ เราไปเลนบนก่อน ขอ damage หนักๆก่อนนะฮะ จะยังไงดีครับตอนนี้ ไม่สดคือไม่เปรี้ยวนะฮะ ตรงกลางมี2เรายังไม่เดินเกมก่อนจะเวล4นะครับ เปิดก่อนได้เปรียบครับ รีบวิ่งกลับไปเอาฮิวครับเดี๋ยวเราต้องไปทุบเขาอีกรอบ ออกเท้าครับ ไม่โดนครับพลาดตีที่คลิป เรียบร้อยผมได้ไป1คิวรอดกลับมายังรอดอยู่ครับกลับบ้าน ลิงชิงจังหวะนะเมื่อกี้ไม่ใช่ลิงชิงบอล และเลนกลางนี่ยังไงฮะแพนด้ามาไม่มีเกิดขึ้นครับดันไปก่อนดันไปก่อน ต้องรีบวิ่งกลับไปครับตอนนี้10 วิมังกรเกิด เราต้องการเวล4ครับเพื่อที่ว่าไปมีความสามารถในการแกงนะฮะ ยังแก๊งไม่นะแพนด้ามาซ้อนไว้ และ ตายไปหนึ่งครับโอ้แพนด้าซ้อนอย่างนี้ล้วงไม่ได้ฮะ ล้วงไปตายแน่นอน เจอลิงอยู่แต่เอาไม่ได้ครับเพราะแพนด้า ยืนค้ำไว้นะฮะ นาตายาคิวกิลเดอร์ไป เวล4แล้วครับตอนนี้ แพนด้าหายไปหรือยังหายไปแล้วเก็บฮิวก่อน ต้องปุ้งเดียวดับนะครับ ไปไหนแล้วล่ะ สูสีครับสูสี ตัวมังกรเหมือนนวลๆอยู่นะครับแต่มันแถบเป็นของแพนด้าครับผม ไปไม่ได้เลยฮะคราวนี้2-4นะครับเราแจกไปค่อนข้างเยอะครับผม ลิงจะมาเอาเราแทนแล้วแต่ยังไม่มีใครได้ใครไปนะครับ และเสียป้อมกลางไหมครับตอนนี้ เลือดเราค่อนข้างน้อยนะฮะ เปิดไปแต่ไม่คุ้มกัน อุ้ยเสร็จครับผมโดนไวโอเลตเก็บไป ได้มา2นะครับ ถือว่าไม่แย่มากตานี้ ยังเก็บลิงก์ได้อยู่ฮะ แล้วมังกรเป็นของเราหรือเปล่าเอ่ย จะดีใจมากถ้าได้มังกรมา เราเกิดแล้วครับตอนนี้กิลเดอร์มาลบน้ำมังกรอยู่ครับได้มังกรมาครับขอบคุณไปบัตเตอร์ไฟมากนะครับแต่ตอนนี้ต้องรีบวิ่งมานะฮะช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อน เรียบร้อยผมเก็บไวโอเลตไป เลนกลางต้องการความช่วยเหลือครับวิ่งกลับไปก่อน ทำไมไม่มีใครเอาพวก objective อย่างนี้เนี่ย หรือเราไม่มีป่าบัตเตอร์ไฟไง ไม่เอาเหรอ เนี่ยเราก็ควรเก็บนะ เรียบร้อยครับได้มาแล้วดาบคี ตอนนี้ต้องการคีครับ ตรงนั้นมีเรื่องหรือเปล่า เยอะครับเยอะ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 ถอยครับถอยถอยถอย โดดผิดครับผม ถอยออกมาก่อน มังกรเล็กเกิดครับ กดฮิวไป แล้วป้อมล่างน่าจะได้นะฮะ หน้าคลองครับตอนนี้ เพื่อนที่คิวไปไม่เสียใจครับดีกว่าไม่ได้คิวนะฮะ และบัฟมังกรเพิ่มเลือดเราอยู่ตอนนี้ ตรงกลางดันไปครับ เคลียร์คีปไปสลิปสติงมาแล้ว เพื่อความในการโจมตีครับ ขี่เข้าไปขี่เข้าไป ทุบครับทุบทุบให้ขี้ แล้วเลนกลางยังไงครับดันต่อไหมกดฮิวครับผม อันติ19วินะฮะ ไม่มีใครครับตอนนี้ เรียบร้อยตายแล้วครับลิงใครคิวไม่รู้ฮะ แค่ตายก็ดีใจ และไวโอเลตเราตายครับผม ดันไปเลนกลางต่อครับเคลียร์ป่าเขาแล้ว เป็นลิงสายฟาร์มป่าฮะป่าชาวบ้านนะ เข้ามาอันสองครับเราไม่มีตัวแทงนะไม่ควรเข้า ถอยก่อนครับลึกเกิน ตายไปครับลึกครับช็อตนี้พลาดเอง ไม่ตายนะฮะไวเลตรอดไปมังกรเกิดครับ สลิกสติงหรือ780นะครับออกได้แล้ว มาหลอดเก็บไป ใช้สลิกสติงแล้วครับ มังกรเกิดแล้วผมตอนนี้บอกเพื่อนก่อนว่ามังกรเกิดแล้วนะ วิ่งไปแล้วฮะ เงินจากมังกรช่วยเราเล่นเกมได้ง่ายขึ้นนะครับถ้าของนำเราได้เปรียบ ถอยก่อนครับยูเดอร์มา ดันครับดันไป11วิครับอันติมี คลิปป่าขวางนะครับอดเลย แยกย้ายครับแยกย้าย ไปเก็บมังกรเล็กก่อน ถ้าบัตไม่เก็บเราจะเก็บเองนะมังกรเล็ก เก็บเอาทุก objective ครับแล้วกัน กลางต้องการความช่วยเหลือแล้วครับตอนนี้ เรียบร้อยเคลียร์ไป กดฮิว อยู่ไหนวะ มันหายไปคนหนึ่ง เคลียร์ไปครับเคลียร์ creep ไป แพนด้ามารอครับถอยดีกว่า ก่อนกลับก็เอาอีกสักหน่อย มาครับดาบเจาะเกาะ เอ้ย หอกเจาะครับคราวนี้ จะได้ไม่ต้องกลัวคนเกาะหนา โอเคผมออกของประมาณนี้ละ เดี๋ยวจะขึ้นเฟเรียทูต่อนะฮะ เติมเลือดให้เต็มก่อน จะไปเลนไหนรอตามเพื่อนนะครับ บนหรือเปล่าเอ่ยบนหรือเปล่า ไวเลตโดนเก็บไปครับ มังกรยังไม่เกิด โอ้โหตายเลยครับ โดนกิลเดอร์รวบ แต่มาหลอดเคลียร์เนียนฮะช็อตนี้ และเก็บไปหมดครับผม ตายไป2ได้มา3นะครับหมาเล่นผ้าช็อตเมื่อกี้ แต่ได้ support ไปเยอะนะฮะ คุ้มไหมเนี่ย ลิงเราค่อนข้างโตนะฮะ59วิ เกิดแล้วครับแต่ว่าตอนนี้ มาเราโดนหนีออกมา แล้วไงต่อเอ่ย ยังไม่เอาเรื่องกันต่อนะฮะ ที่ผมวิป่าคิดว่าจะไปดันป้อมบนครับแล้วก็ เอามังกรต่อ ลิงที่ดีคือลิงที่โตนะฮะแล้วไม่ตายแต่นี่ตายไปเยอะแล้วสดไปนิดนึง เควินเคมอครับ เห็นกิลเดอร์แป๊บๆครับเมื่อกี้ การต้องการความช่วยเหลือครับ เรียบร้อยผม2ทีฮะรอเก็บตก ไปไหนแล้วล่ะ คลิป เด้งกลับเลยครับงอนช็อตนี้ ถ้างั้นก็เสียป้อมครับแล้วเราก็จะเอามังกรให้เพื่อนต่อ เคลียร์มังกรไหมครับ แจกตังค์ครับใจดี เพื่อเรียกเอาคองครับ เรทูนมาแล้วครับ จังหวะนี้ดันเอาบัฟแดงครับ อ้าวเผลอนิดเดียวครับโดนเลยครับ เหลือไปนิดนึงครับไปดูว่าเขาได้หรือยังตายครับผม649ปาลัก มาหลอดเล่นดีนะฮะ และ buff Dark Slayer ตอนนี้ก็คงส่งผลมหาศาลตอนการบวกนะครับ อ้าวเพื่อนทิ้งครับผม มาหลอด เราไปทางไหนต่อดีฮะ ป้อมกลางเหลือ ปิมปิมอยู่ โอ้ยฉีดกันอย่างนี้ตายเลยดีกว่าครับ ตายไป3ครับป่าวิ่งไปแล้วครับดันป้อมบนต่อนะฮะ skin ลิงมันสวยจริงๆฮะ กลางน่าจะได้ครับเราจะดันบนต่อ แหลกละเอียดครับผม ได้ป้อมกลางแล้วครับ เคลียร์ไปแล้ว อ้าว เพื่อนต้องการความช่วยเหลือครับยังไงครับ แพนด้าตายไปอ้าวทำไม่ได้คิวเหรอ ไม่คิวก็เอาบ้านกันนะคนติงตีบ้านนะ เอาให้จบ ปุ๊บเรียบร้อยผมจบแล้ว ประมาณนี้ครับ skin ลิง ได้เล่นโชว์ก็ทีนะฮะ กับโหมด rank กับปาลักนะครับไว้เจอกันใหม่คราวหน้า มาหลอดเล่นดีสมควรได้ MVP ไปนะครับ สำหรับตอนนี้ป๋าลักขอลาไปก่อนเจอกันใหม่อีกทีวันอาทิตย์นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมถูกใจอย่าลืมกด Subscribe ด้วยล่ะบ๊ายบาย มาได้ดาวคืนไปแล้ว ดูของกันไหมลืมบอกของ นี่ครับของ คิ ดาบคิ ตามนี้ครับสวัสดีครับ